ดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ว่างๆ อยู่บ้านเราก็หาแต่งเอาของที่มันอยากให้มันงาม ซื้อสีมาว่า หม้องนี้จะเป็นหม้องวางวางโทรศัพท์ ให้ช่างเพิ่นเจาะใส่ เพราะว่าจะได้เข้ากับที่นอนสีแดงก็เลยทาสีแดงใส่ ให้เป็นดอกไม้ก็ได้ ศิลปะคิดเอง บ้านแต่งเอง อยากได้แบบไหนให้มันงามก็แต่งเอา เพราะมันเข้ากับสีที่นอนมันสีแดง ไว้หม้องวางโทรศัพท์ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันเด้อ แต่ว่ามันต้องใจเย็นนะค่อยสิงาม แต่ปกติเป็นคนมักสีฟ้านะ ทาสีฟ้าบ่ได้เพราะว่าที่นอนมันสีแดง นี่ แล้วก็แต่งเข้าไปแจ่มๆนิดนึง แต่ว่าละลายแล้ว ช่วยแม่สีมา อยู่บ้านอยู่ซื่อๆก็เบื่อเด้ต้องหาเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง แต่ก่อนนะเฮ็ดอาหาร ตอนนี้บ่อยากเฮ็ดแล้วอาหาร เพราะว่าหยัง อ้วน เฮ็ดอาหารลงให้เบิ่งหลายอ้วน น้ำหนักขึ้นหลาย มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า ผลอ้วนมากเลย โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งกระจกก็อ้วนอีหลี รับบ่ได้ เซาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งดอก โดนๆสิเฮ็ดเทื่อหนึ่งกับข้าว เฮ็ดแล้วมันก็ต้องกินอะ เฮ็ดแล้วอดบ่ได้มันอยากมันแซ่บ อืม แล้วก็แต่ง แห้งง่ายบ่ฮ้อบัดนี้ สวยงามสีแดง เพราะว่าเดี๋ยวโอ้ย จุ่มหลายทั้งบัดนี้ เพราะว่าเตียงนอนสีแดง เตียงนอนสีแดง ข้างในก็สีแดง ก็เลยต้องเฮ็ดตัวนี้ก็ต้องสีแดง โดนๆเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งช่วงนี้บ่ค่อยบ่ได้ไปทางใดบ่ได้ออกไปข้างนอก ฝนก็ตกและอีกอย่างหนึ่งก็ อ่าพี่สายัณห์บ่ค่อยได้อยู่บ้าน เพิ่นไปถ่ายรายการ ต้องอยู่บ้านเฝ้าลูกเพิ่นไปโรงเรียนบ่ได้นี่แหละ เฝ้าลูกเพิ่นเบิ่งไปรับไปรับลูกเพิ่น บ่ได้ไปนำเพิ่น เราบ่ได้ไปไปนำเพิ่นบ่ได้ไปถ่ายคลิปข้างนอกแล้วก็เราก็หาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านแต่งห้องแต่งบ้านจั่งซี้แหละ ฝนเป็นคนมักแต่งบ้านแต่งห้องแต่งสวน ถ้าผู้ใดมีงานตกแต่งสวนแล้วแต่งบ้านนี่มักนะบอกมาเลย ให้ไปเบิ่งใน YouTube หรือมักทรงใดสไตล์ใดบอกมาฝน ฝนจะไป อาสาไป แต่งให้ คิดเป็นมื้อนะจ๊ะคิดเป็นมื้อ ให้เหมาก็ได้จ้ะ ผู้ใดมักให้ไปแต่งบอกได้จ้ะ สิไปแต่งฮอดบ้านเลย จ้างเหมาก็ได้ หรือว่าเป็นมื้อก็ได้ เป็นสิ่งที่แบบต้องคนใจบ่เย็นบ่ได้นะจ๊ะ นี่ เสร็จไปแล้วสวยงามบ่จ้า ถ้าจะทาสีฟ้าก็บ่บ่เข้ากับที่นอน ถ้าจะให้เบิ่งที่นอนก็ต้องแต่งฝนแต่ง นี่ บนหัวก็จะแต่งแบบนี้ เพราะว่าที่นอนมันสีแดง แต่ว่ามุ้งมุ้งสีแดงบ่มีก็เลยมีสีเขียว จัดเอาแบบนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งห้องลูกชายก่อน นี่ห้องลูกชาย ของเพิ่นสีฟ้าสีน้ำเงินจะว่าแล้วกันนะ ของลูกชาย นี่ของเฮงๆพูดง่ายๆ นี่ของทิดยักษ์ ของทิดยักษ์บ่มีมุ้ง มีแต่ของน้องมีมุ้ง บ่ได้คือแม่ก็บ่ยอม ต้องเอาคือแม่ เฮาวาดใช้นี่ก่อน แบบลายใดงาม เบิ่ง วาดเส้นนี้เสร็จปั๊บงามปั๊บแล้วก็แล้วก็เฮาก็วาดใส่ผนัง แต่เราต้องไกลตัวนี้ก่อนว่าจะเอาแบบทรงใด สวยบ่จ้าเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะขอบคุณมากนะจ๊ะที่ติดตาม